กราบสวัสดีคนชาวราศีมีนนะคะ วันนี้มาเจอกับหมออ้อยอีกแล้วนะคะ ก็คือหมอน้ำอ้อยนะคะ ชื่อช่อง YouTube ก็คือน้ำอ้อย Tarot Love นะคะ ใครที่ติดตามหมอน้ำอ้อยอยู่แล้วก็เข้ามาเช็คดวงของชาวราศีมีน วันนี้หมอน้ำอ้อยจะมาเช็คดวงให้กับคนชาวราศีมีนหรือคนที่เกิดลัคนามีนนะ หมอไม่ได้ยิงว่าจะเป็นชาวแบบตะวันตกหรือแบบไทยนี่ดูได้ทั้งตะวันตกแล้วก็แบบไทยแล้วก็ แบบเขาเรียกอะไรแบบลัคนาหรือราศีได้หมดเลยนะคะ หรือคนที่เกิดดาวจันทร์ดาวพุธดาวศุกร์นะดูได้หมดเลยนะจ๊ะ อะไรที่มันเป็นพลังงานไม่ดีก็ขออย่าไปเครียดอย่าไปซีเรียสมากนะคะ เอาเก็บไว้ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแก้ไขนะคะ แล้วก็ถ้ามันเป็นพลังงานบวกก็เอาให้คุณเก็บไว้เป็นพลังงานบวกของคุณไว้ ให้ดีนะคะ ใครที่อยากจะดูดวงส่วนตัวทักแชทแอดไลน์หมออ้อยเข้ามาได้นะคะ แถบแดงๆนี้ หรือ ใครที่ยังไม่ได้เข้ามาติดตามกับหมออ้อยก็กดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับหมออ้อยด้วยนะคะ เพื่อเป็นการอัพคลิปแจ้งเตือนให้ชาวราศีมีนได้ดูแบบนี้ได้เรื่อยๆต่อเนื่อง แล้วก็จะเป็นขวัญกำลังใจให้กับหมออ้อยได้เช่นกันนะคะ ชาวราศีมีน วันนี้หมออ้อยจะมาเช็คดวงให้กับคนชาวราศีมีน คนที่เกิด ในช่วงเดือนมีนาคมนะคะ แล้วก็ ในช่วงเดือนธันวาคม 2564 นี้ดวงการงานของคุณเป็นอย่างไร การเงินเป็นอย่างไร ความรักสุขภาพโชคลาภเป็นอย่างไร มาเรามาดูกันนะคะ ชาวราศีมีนคะ เอา ขออนุญาตถามเรื่องของการงานก่อนนะคะ ชาวราศีมีนการงานเป็นอย่างไรบ้างนะคะครูบาอาจารย์3ใบให้กับชาวราศีมีนหน่อยนะคะ การงานเขาเป็นอย่างไรบ้างคะ การงานชาวราศีมีน10ไม้นะคะ8ดาบ10ไม้8ดาบ แล้วก็ไพ่ของ3ไม้นะคะ ชาวราศีมีน การงานของชาวราศีมีนเกิดอะไรขึ้นเอ่ย10ไม้8ดาบ แล้วก็3ไม้อะหมอขอขยายไพ่ของ3ไม้ก่อนนะ3ไม้คืออะไรคะ3ไม้ค่ะ The Empress นะคะ The Empress โอเค ชาวราศีมีนค่ะการงานของชาวราศีมีนหมอเห็นว่า คุณมีภาระเกี่ยวกับเรื่องเงินเรื่องงานเรื่องอะไรจุกจิกในส่วนตัวรอบตัวของคุณนี่เยอะมากนะชาวราศีมีน แต่คุณก็ยังไม่ยอมแพ้ต่ออุปสรรคนะ คุณพร้อมที่จะต่อสู้จะบุกบ่าฝ่าฟันสู้ต่ออุปสรรคที่มันมาขัดขวางคุณเนี่ยคุณพยายามอย่างสุดโต่งเลยนะชาวราศีมีน การงานของคุณคุณดูสิคะ8ดาบมาโยกกับไพ่10ไม้อะ หมอเห็นว่าการงานของคุณมันยุ่งอีลุงตุงนางไปหมดแต่คุณก็ไม่ยอมแพ้ต่ออุปสรรคอย่างว่าแหละนะเพราะว่าคุณ ในเรื่องของงานคุณคุณอาจจะหาทางออกไม่ได้หรือคุณจะไปปรึกษาแนะนำอะไรยังไงกับใครก็ยังไม่มีทางออกนะเรื่องงานของคุณนะคะ ขออนุญาตนะคะแป๊บหนึ่ง ทีนี้เรามาต่อนะคะเมื่อกี้มีสายเข้านะคะขออภัยนะทีนี้หมอขยายมา3ไม้มาขยายเป็นไพ่ The Empress นะคะ3ไม้มาขยาย The Empress คือการงานของชาวราศีมีนนะหมอเห็นว่า ในสิ่งที่คุณประสบพบเจอมากับเรื่องช่วง 5-6 เดือนที่แล้วหรือว่าประมาณปีที่แล้วคุณจะมีปัญหาหนักหน่วงมากเกี่ยวกับเรื่องการงานของคุณนะคุณ หนักเดี๋ยวก็งานนี้เข้างานนั้นเข้าเดี๋ยวก็อะไรต่างๆรอบตัวของคุณนะคุณไม่มีทางออกคุณหาทางออกไม่ได้แล้วคุณก็เหนื่อยนะคุณไม่รู้จะปรึกษาใครนะแต่ว่าในช่วงหลังๆนี้หรือว่าในช่วงต้นเดือนนี้นะคะหรือถึงปลาย ธันวาเนี่ยนะรู้สึกว่าคุณจะเริ่มมีการ อัพตัวเองขึ้นนะหรือรู้สึกว่าเหมือนรู้สึกดีขึ้นนะดีขึ้นหรือว่ามีการ เริ่มที่จะ หาอะไรให้กับ ความก้าวหน้าให้กับชีวิตของตัวเองแล้วนะมันมีความที่มีเพิ่มไอเดียเพิ่มความสดชื่นให้กับตัวเองเพิ่มอะไรเขาเรียกอะไรมีความที่จะ หาสิ่งก้าวหน้าในชีวิตให้กับตัวของคุณเองนะเพราะว่าคุณเหนื่อยมาแล้วนะคุณเหนื่อยมามากพอแล้วเราชาวราศีมีนหมอเห็นว่าคุณพลังงานของคุณตอน เก่าก่อนๆมาคุณเหนื่อยคุณหมดแรงคุณหมดสภาพคุณไม่มีแบบใครที่จะมาช่วยเหลือหรืออะไรยังไงอะนะแต่ช่วงนี้หมอเห็นว่าคุณดีขึ้นมากนะคุณดีขึ้นหรือว่าคุณเหมือนก็จะ plan ตัวเองหรือว่าจะตั้งเป้าหมายไปหาคนรักคู่ครองนะ The Empress หรือคุณคิดว่าคุณจะไปหา คุณมีการจะเดินทางหรือคุณมีการวางแผนอะไรที่ เกี่ยวกับ คนรักของคุณหรือเปล่านะเดินทางไปหาคนรักก็ได้นะหรือจะเดินทางไปหาใครสักคนก็ได้ที่คุณคิดว่าเขาคือ The Empress ของคุณเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายที่อยู่ในดวงใจของคุณเป็นผู้หญิงผู้ชายที่ คุณตั้งมั่นให้เขาอยู่ในตำแหน่งที่ ที่หนึ่งในอันดับหนึ่งของคุณเลยก็ได้อาจจะเป็นแม่ของลูกคุณเป็นพ่อของลูกคุณเป็นใครที่คุณ ไม่สามารถที่จะลืมเขาไปได้เลยนะเพราะผู้หญิงหรือผู้ชายคนที่คุณคิดที่คุณตั้งมั่นตั้งหน้าตั้งโหนกที่จะไปหาเขาเนี่ยเขาเป็นคนที่มีตำแหน่งมีความก้าวหน้าในชีวิตเป็นกุลสตรีเป็นสุภาพบุรุษหรือเป็นใครก็ได้ที่คุณคิดว่าเขาคนนั้นคือคนที่อยู่ในดวงใจของคุณคนที่คุณลืมไม่ได้คนที่ คุณอยากจะ support อยากจะดูแลอยากจะให้ความสุขความสมบูรณ์ให้กับคุณเธอคนนั้นเขาคนนั้นก็ได้ค่ะชาวราศีมีนนะอันนี้หมอพูดถึงเรื่องการงานเนาะทีนี้เรามาดูเรื่องของการเงินนะคะการเงินชาวราศีมีนจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ การเงินของชาวราศีมีนค่ะครูบาอาจารย์ขอสอบถามทำนายไพ่ของ การเงินชาวราศีมีนช่วงธันวาคม 2564 เป็นอย่างไรบ้างคะ การเงินนะคะการเงินชาวราศีมีนจ้า Six of Cups ค่ะ The Hangman ค่ะ ราชินีเหรียญค่ะ ขอขยาย The Hangman หน่อย The Hangman คืออะไรเอ่ย The Hangman Seven of Swords 7 ดาบ ทีนี้ขอขยายไพ่ Six of Cups 6 ถ้วยนะคะ 6 ถ้วยออกมาบอกอะไรคะ การเงินชาวราศีมีนค่ะ การเงินชาวราศีมีนนะคะ The Emperor ค่ะ ขอขยายราชินีเหรียญอีกแล้วกันนะคะ หมอจะขยายไพ่เพื่อความชัดเจนแม่นยำแล้วก็จะอ่านไพ่ได้ง่ายขึ้นนะคะ ชาวราศีมีนเนาะ ขอขยายไพ่ของราชินีเหรียญนะคะ 9ดาบค่ะ Nine of Swords โอเคเอาเกิดอะไรขึ้นกับการเงินชาวราศีมีน ชาวราศีมีนคะหมอเห็นว่าการเงินของคุณคุณจะไป support ดูแลเรื่องของครอบครัว หรือว่าเรื่องของคนสนิทชิดเชื้อหรือว่าคนที่รู้จักก็ได้นะคะ แต่การเงินของคุณมันก็ยังดูโอเคอยู่นะดูเหมือนกับว่าคุณเป็น The Emperor คุณจะฝักใฝ่เรื่องงานมากๆช่วงนี้นะคุณจะพยายามที่จะมุ่งเงินมุ่งงานมุ่งความก้าวหน้าความสำเร็จในชีวิตของคุณให้มันดูมีความสุขความมั่งคั่งความมั่นคงความเจริญให้กับชีวิตของคุณเองนะแต่หมอเห็นว่า The Hangman มาขยาย7ดาบThe Hangman แล้วก็มาขยายกับ7ดาบการเงินของคุณนะคะเหมือนคุณตอนนี้ ถึงแม้ว่าคุณจะมีเงินเข้ามาก็จริงนะแต่ว่าดูเหมือนว่าคุณก็ยังมีค่าใช้จ่ายมีนู่นมีนั่นอะไรที่รออยู่แล้วมีหนี้สินที่คุณรออยู่แล้วคุณ อยากจะจัดการให้มันหมดนั่นแหละแต่ว่ามันก็ยังเป็น อะไรที่แบบนี้7ดาบนี่คุณดูสิเหมือนคุณใช้จ่ายอะไรที่มันฟุ่มเฟือยคุณใช้จ่ายอะไรที่มัน ไม่สมเหตุไม่สมผลหมอพูดตรงๆเลยนะหมอไม่ได้อ้อมค้อมเลยนะเพราะว่าหมออ้อยจะเป็นคนที่พูดตรงๆนะ คุณจะเป็นคนที่ใช้จ่ายจุกจิกจู้จี้เป็นคนที่แบบ ใช้จ่ายฟุ่มเฟือยใช้เกินตัวนะหมอจะพูดเลยคุณใช้เงินเกินตัวแล้วก็ใช้ไปในทางที่ มันเป็นเทาๆอยู่นะหมอจะพูดยังไงดีคือ ในสิ่งที่คุณไม่ควรจะใช้จะจ่ายคุณก็ไปใช้จ่ายสมมุตินะสมมุติอย่างไปเที่ยว ไปเที่ยวไปกินไปซื้อของตามใจตัวเองโดยที่มันไม่มีประโยชน์ก็ได้นะอย่างสมมุติว่าอะไรที่มันยังไม่ได้เป็นสิ่งจำเป็นคุณก็ซื้อหรือว่าอะไรมันที่มันไม่ ค่อยคลีนน่ะนะคุณก็ไป ใช้จ่ายเกินตัวใช้จ่ายฟุ่มเฟือยหรือจะไป เหมือนมีคนมา ขอความช่วยเหลือแล้วเขา ก็ไม่จ่ายคุณโดนชิ่งเงิน โดนหักหลัง แล้วหมอจะเตือนเลยนะว่าคุณให้ระวังของเรื่องสแกมเมอร์เรื่องพวกมิจฉาชีพเรื่อง18บวกอะไรอย่างเงี้ยได้หมดเลยนะเนี่ย The Hangman 7ดาบเนี่ย คือมันเป็นไพ่ที่หมอค่อนข้างที่จะเป็นพลังงานอ่านที่มันไม่ค่อย work เท่าไหร่นะ การเงินของชาวราศีมีนจะติดขัดนะช่วงนี้นะการเงินติดขัดการเงินไม่พอใช้ไม่พอจ่ายมันมีอะไรที่มันรออยู่แล้วแหละบางทีอาจจะรอมานานเลย2เดือน3เดือนก็ได้เนี่ยมันโยงมาหมดเลยเนี่ย หนี้สินก็ยังจ่ายไม่หมดหรือว่ามันยังมีอะไรที่ต้องค้างต้องคาต้องชำระต้อง สะสางหลายๆอย่างนะเจ็ดดาบเพราะว่าคุณไปทำการเงินมันเสียไปแล้วการเงินคุณมันทำพังไปแล้วเพราะอะไรคุณก็ทำเรื่องที่หมอบอกนั่นแหละนะอาจจะกินจะเที่ยวจะไป เปย์ใครดีอะ <laughs> อาจจะไปเปย์คนที่เข้ามาขอความช่วยเหลือหรือ คนที่ไม่ใช่ครอบครัวของคุณน่ะนะคุณอาจจะชอบทำอะไรตามใจตัวเองมารู้อีกทีก็เอาเงินหมดแล้วนะไม่มีเงินแล้วนะไม่มีตังค์แล้วทำไงเครียดนะทีนี้นอนไม่หลับซีเรียสกลุ้มใจหนักมากร้องไห้ขี้มูกโป่งเงี้ยนะชาวราศีมีนดูสิคุณ จริงๆแล้วคุณเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงที่หาเงินได้คล่องได้ง่ายนะคุณเป็นคนที่มีตำแหน่งมีหน้าที่มี สติมีอะไรที่แบบดีเลิศเลยนะแต่คุณ ไม่ระมัดระวังตัวนะหมอเห็นว่าคุณยังไม่ระมัดระวังตัวคุณทำให้ตัวเองเครียดกลุ้มใจ แล้วก็ใช้จ่ายแบบเกินตัวทำการเงินของคุณมันพังคุณประมาทกับค่าใช้จ่ายมากๆเลยชาวราศีมีน เพราะฉะนั้นหมอจะเตือนคุณเลยไพ่ออกมาเตือนแล้วบอกแล้วว่า ให้ระมัดระวังเรื่องการเงิน อันสิ่งที่มันผ่านไปแล้วก็ให้มันผ่านไปค่ะคุณสามารถที่จะจัดการแล้วก็แก้ไขมันได้นะชาวราศีมีน แต่คุณอย่าเพิ่งไปทำอะไรให้มันล้มกว่านี้อีกอ่ะเข้าใจไหมคะคือมันเป็นอยู่แล้วก็ให้มันเป็นแล้วเราสามารถที่จะแก้ไขได้ปรับปรุงได้เปลี่ยนแปลงได้ แต่อย่าพยายาม double 2 double 3ให้มันลงอีกดิ่งดาวลงอีกงั้นไม่ได้นะชาวราศีมีนคุณจะหนักมากเลยนะคะหมอบอกเลยคุณจะหนักมากนะชาวราศีมีนนะ ทีนี้เรามาดูเรื่องของความรักนะคะ เรื่องของความรักชาวราศีมีนจะเป็นอย่างไรบ้างคะ ขอดูเรื่องของความรักจะเป็นอย่างไรบ้างคะชาวราศีมีนคะชาวราศีมีน ขอดูความรักความสัมพันธ์ชาวราศีมีนในช่วงเดือนธันวาคม 2564 ด้วยจ้า 3 ใบจ้าครูบาอาจารย์คะความรักชาวราศีมีนจ้ะ ความรักชาวราศีมีนอภัยใบเดิมอีกแล้วThe Hangman ค่ะ The Hangman เป็นอะไรคะชาวราศีมีนความรักของคุณเป็นอะไรคุณห้อยหัวตรงเต่งตรงเต่งอยู่เนี้ย <laughs> ชาวราศีมีน คุณเกิดอะไรขึ้นกับความรักของคุณคะดูสิเห็นไหมราชินีเหรียญ The Emperor ก็ดีอะนะมันก็ไม่ได้ถึงกับร้ายแรงนะเพราะว่าช่วงนี้คุณThe Hangman เดี๋ยวนะหมอขยาย The Hangman แป๊บหนึ่งคุณเป็นอะไรเกี่ยวกับความรักในอดีตหรือเปล่าคะชาวราศีมีน ขอขยายไพ่ The Hangman ขอขยายไพ่ The Hangman ความรักความสัมพันธ์ชาวราศีมีนค่ะ ราชาดาบค่ะ คุณชาวราศีมีน คุณได้ราชาดาบมาขยาย The Hangman ขอขยายไพ่ของราชินีเหรียญอีกแล้วกันนะ ราชินีเหรียญคืออะไรคะครูบาอาจารย์ราชินีเหรียญ หมอเห็นว่าคุณพบเจอคู่แล้วนะ เป็นคู่ที่เข้ากับคุณได้เลย เป็นคู่ soulmate กันก็ว่าได้นะ เป็นคู่ที่ เหมาะเจาะเหมาะสมกันดีเลยเนี่ย นะ แต่อดีตของคุณคุณวางไม่ได้นะ คุณจะมีอดีตเก่าก่อนหรือเปล่าคะชาวราศีมีน คุณจะเป็นคนที่วางกำแพงสูงมากนะกับ เรื่องเก่าๆ เรื่องที่ มันผ่านมาแล้วอะ จริงๆด้วย soulmate จริงๆด้วยค่ะสองถ้วยค่ะชาวราศีมีน คุณเจอแล้วอะหมอบอกเลยว่า อดีตรักเก่าๆของคุณอะคุณอาจจะโดนเทหรือว่าคุณไปเทใครเข้ามาแล้วทำให้คุณมันปล่อยวางไม่ได้ คุณอาจจะมีครอบครัวอยู่แล้ว หรือคนคนนั้นอาจจะมีครอบครัวกับคุณอยู่แล้ว คุณอาจที่จะมีภาระ พันธะภาระผูกพันอะไรกับคนเก่าๆก่อนๆคุณวางไม่ได้นะตอนนี้คุณยังเป็น The Hangman คุณห้อยหัวอยู่เนี่ย คุณยังเป็น The Hangman คุณมีอะไรที่ยังจะต้อง สะสาง แต่คุณวางไม่ได้นะ คุณยังเป็น Hangman คุณวางไม่ได้อะค่ะ คุณยังเป็นอะไรที่ยังจะต้อง ดูแล จะต้อง ให้ความ ดูแลกับ คนเก่าๆ คนก่อนๆของคุณนะ คนรักอะ หรือคนคนนั้นเขาอาจจะมีพันธภาระผูกพันอะไรกับคุณหรือเปล่า อาจจะมี เรื่องของ หนี้สินร่วมกัน มีลูกร่วมกัน หรือมีอะไรที่ ผูกติดกันโดยที่ทำให้คุณเนี่ยหลุดออกมาไม่ได้ค่ะชาวราศีมีน เห็นไหมคะราชาดาบเนี่ย คุณเป็นอะไรที่ มันเป็นอะไรที่คุณเนี่ย คุณก็เป็นคนเผด็จการนะชาวราศีมีน คุณเป็นคนเผด็จการ คุณเป็นคนที่จริงจังกับความรัก คุณเป็นคนที่คือคุณอยากจะตัดสินใจอะไรให้มันเด็ดขาดให้มันถ่องแท้แล้วอะนะ ถ้าความรักของคุณมันไม่ดี คุณพร้อมที่จะตัดจบ คุณพร้อมที่จะ ไม่เอา หรือว่าอยากจะ move on ตัวเองไปข้างหน้าแล้วนะ เพราะว่า หมอเห็นว่าอดีตเก่าอดีตก่อนของคุณถึงคุณจะตัดจบไม่ได้ ถึงคุณจะมีอะไรที่เป็นการค้างคาใจอะ แต่คุณก็ไม่หวั่นนะคุณบอกว่าคุณจะเอาชนะให้ได้ เหมือนมันมี เหมือนใจคุณมีแบบจะเอาชนะคนรักเก่าให้ได้ เหมือนจะ พยายามที่จะ ถอดวิญญาณของคุณออกมาแบบว่าฉันยังจะเอาชนะฉันยังจะดูดีกว่าฉันเหนือกว่าคุณฉันสูงกว่าคุณฉันอะไรกว่าคุณอะไรอย่างเงี้ยนะ มันไม่เป็นเรื่องดีเลยนะชาวราศีมีนคนรักของคุณเนี่ยเขา ก็ไม่ได้อะไรกับคุณนะ ทีเนี้ยที่คุณทำตัวแบบนี้ใช่ไหมคะชาวราศีมีนหมอเห็นว่าคุณเห็นคู่ใหม่แล้วใช่ไหมเป็นคู่ที่มัน ถูกอกถูกใจกับคุณมากๆหรือว่าผู้หญิงคนนี้ผู้ชายคนนี้เขามีตำแหน่งมีหน้าที่มียศมีเกียรติมีศักดิ์ศรีมีอะไรเขาเรียกว่ามี ความ เพียบพร้อมอุดมสมบูรณ์เป็น คนที่ให้การยอมรับนับหน้าถือตาอีกคนหนึ่งก็ได้นะชาวราศีมีน คุณก็เป็นคนที่ เหมาะเจาะเหมาะสมกับเขาทีเดียวนะคุณก็มีหน้าที่การงานดีการเงินดีมีอะไรที่คุณ อาจจะเป็นผู้นำคนอาจจะเป็นราชการอาจจะเป็นคนที่มีบริวารมากมายก็ได้นะอาจจะเป็นคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวก็ได้นะชาวราศีมีนเนี่ย หรืออาจจะเป็น ข้าราชการชั้นผู้ใหญ่อะไรนี้ก็ได้นะเนี่ย เนี่ยเห็นไหมเขาเป็นคู่ soulmate คุณนะคู่ soulmate คุณคนใหม่ อาจจะเป็นคนใหม่ของคุณก็ได้นะคนนี้หรือถ้าหมอบอกถ้าเป็นคนเก่าเนี่ยมัน หมอว่ามันจะอิงไปทางคนใหม่มากกว่านะคนเก่านี่เห็นไหมคุณตั้งดาบแล้วคนเก่าคุณจะไม่ยอมกลับไปแล้วอ่ะนะหรือว่าถ้ามันเป็นการกลับไปก็จะเป็นการกลับไปที่แบบ การกลับไปที่แบบมันยังไม่ ลงล็อกลงตัวเท่าไหร่นะชาวราศีมีน หมออยากจะเจาะลึกเข้าไปอีกนะแต่ว่าเวลาหมอมันจำกัดนะเพราะว่าเหลืออีกหลายราศีเลยถ้าอยากจะดูดวงส่วนตัวก็ทักแชทแอดไลน์หมอเข้ามาได้เลยนะคะจะเป็นดวงของคุณจริงๆเลย ว่ามันจะเป็นยังไงเขาจะกลับมาไหมหรือเขามีคนใหม่หรือยังนะหรือว่าเขาไปสร้างครอบครัวคนใหม่แล้วใช่ไหมหมอหรือว่าเป็นยังไงเขาจะกลับมาหรือเปล่าการงานการเงินเขาเป็นอย่างไรเขาจะต้องส่งให้หนูใช้บ้างไหมส่งให้ผมบ้างไหมหรือว่ายังไงนะผมพร้อมที่จะให้อภัยเขาได้หรือเขาให้อภัยผมหรือยังนะจะดีกันหรือไม่ยังไงอะเข้ามาดูดวงส่วนตัวกับหมออ้อยได้เลยนะคะแถบแดงๆนี้ POK 2355 เป็น ID Line นะคะ หรือจะโทรศัพท์เข้ามาก็ได้หรือจะคลิกเข้าไปสามเหลี่ยมใต้โพสต์ข้างล่างนี้สามเหลี่ยมเล็กๆอย่างเงี้ยนะข้างล่างเนี่ยนะ ก็ จะเห็นเบอร์โทรศัพท์ค่าครูถูกแสนถูกของหมออ้อยนะคะ ถูกจริงๆแค่หลักร้อยเท่านั้นเองนะคลิกเข้ามาก็จะเห็นเลยนะคะ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับหมออ้อยด้วยนะคะเพื่อเป็นการอัพคลิปแจ้งเตือนให้ชาวราศีมีนดูแบบนี้ต่อเนื่องได้เรื่อยๆนะจ๊ะ แล้วก็จะเป็นขวัญกำลังใจให้กับหมออ้อยได้สร้างคลิปดีๆแบบนี้ให้กับชาวราศีมีนได้อัปเกรดต่อเนื่องได้เรื่อยๆเช่นกันนะจ๊ะชาวราศีมีน ทีนี้เรามาดูเรื่องของโชคลาภดีกว่าจะมีโชคมีลาภไหมนะโชคลาภช่วงนี้ของชาวราศีมีนเป็นอย่างไรบ้างคะ ขอดูเรื่องโชคลาภของชาวราศีมีนจ้า โชคลาภชาวราศีมีนเป็นอย่างไรบ้าง ว้าวหนึ่งถ้วยค่ะหนึ่งถ้วย ถ้วยเบ้อเร่อเลยเห็นไหม หนึ่งดาบ อัศวินดาบ คุณจะมีโชคอยู่นะคะชาวราศีมีน คุณจะได้ลาภ จะได้ของขวัญ จะได้กำนัน จะได้โปรโมชั่นเขาเรียกอะไร <laughs> ขออภัยค่ะ ไม่ใช่โปรโมชั่น คุณจะได้คอมมิชชั่นคุณจะได้คอมมิชชั่น หรือว่าเงินสะสมเงินที่คุณได้ลงทุนลงแรงหรืออะไรก็ต่างเล่นหุ้นเล่นแชร์เล่นอะไรต่างๆ คุณจะได้รับเงินก้อนโตเลยชาวราศีมีน คุณจะได้โชคนะ คุณจะได้โชค คุณพร้อมที่จะฝ่าฟันอุปสรรคกับการเงินครั้งนี้ คุณจะทำยังไงให้มันดูออกดอกออกผลให้มันพร่างพรูทวีให้มันมีกำไรงอกงามนะ คุณพยายามอย่างเต็มเหนี่ยวอย่างสุดโต่งเลยเห็นไหมชาวราศีมีน คุณเป็นคนที่เก่งมีความสามารถ คุณมีไหวพริบดีปฏิภาณดี คุณเป็นคนที่มีความทะเยอทะยาน ถ้าคุณจะทำอะไรแล้วคุณลุกเต็มที่เดี๋ยวถ้าคุณจะทำอะไรคุณมีความสามารถเต็มที่เดี๋ยวคุณจะไม่รีรอนะ คุณคิดอะไรคุณทำเลยอย่างเงี้ย คุณเป็นคนที่คล่องแคล่วว่องไวจะทำอะไรทำเลยอย่างเงี้ยนะ คุณจะไม่บอกล่วงหน้าหรือคุณจะไม่อะไรล่วงหน้า คือคุณคิดว่าดีแล้วคุณทำเลยอย่างเงี้ยดีนะชาวราศีมีนแต่ให้คุณระวังนะ คุณพยายามคิดดีๆนะ แต่เรื่องของโชคลาภของคุณเดือนธันวาเนี่ยมันจะมีมาอยู่นะชาวราศีมีนนะ มันจะมีมาอยู่นะคะ ทีนี้เรามาดูเรื่องของสุขภาพบ้างนะ สุขภาพชาวราศีมีนเป็นอย่างไรบ้างคะ สุขภาพชาวราศีมีนเนาะ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับหมออ้อยด้วยนะคะ ใครที่กดแล้วขอให้มีความรักที่ดีมีการเงินการงานที่มั่งคั่งมั่นคงสำเร็จลุล่วงราบรื่นลื่นไหลลื่นไหล แล้วก็ปีใหม่นี้ก็ขอให้สำเร็จทุกสิ่งทุกอย่างทุกประการที่คุณปรารถนานะคะ ให้มีความสุขความเจริญนะจ๊ะ โอเคมาดูเรื่องของสุขภาพชาวราศีมีนนะ สุขภาพเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ว้าว Six of Cups Six of Cups ค่ะ 6 ถ้วยค่ะ The Empress ค่ะ ราชินีพระจันทร์นะคะ High Priestess ค่ะ ขอขยาย The High Priestess หน่อยค่ะ สุขภาพของชาวราศีมีนค่ะ The High Priestess ออกมาบอกอะไรเอ่ย The Hierophant ค่ะ โอเค สุขภาพร่างกายของชาวราศีมีนตอนนี้ก็ไม่เห็นมีปัญหาอะไรนะ ก็ดีนะ สุขภาพแข็งแรงดีนะคะ ไม่มีอะไรนะคะ ถ้าคุณมีโรคประจำตัวหรือมีอะไรที่แบบอาจจะเป็นหอบหืดเป็นลมเป็นอะไรอย่างเงี้ยหรือหน้ามืดอะไรอย่างเงี้ยให้คุณจะมีหมอดี มียาดีมีอะไรที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองคุณอยู่นะคะ ชาวราศีมีนนะคุณจะปลอดภัยคุณจะแคล้วคลาดนะคะ ไม่มีอะไรให้น่ากังวลนะคะ ชาวราศีมีนเนาะ โอเคก็ขอจบคลิปของชาวราศีมีนแค่นี้อยากจะดูดวงส่วนตัวทักแชทแอดไลน์หมอเข้ามาได้เลยค่ะแถบสีแดงๆนี้นะคะ ตรง POK 2355นะคะ ปรากฏที่หน้าจอแล้วนะคะ หรือจะโทรศัพท์เข้ามาดูดวงส่วนตัวจริงๆได้เลย ก็จะเป็นดวงของคุณจริงๆ ชัดเจนกว่านี้แม่นยำกว่านี้แน่นอนชาวราศีมีนค่ะ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับหมอด้วยนะคะสำหรับวันนี้หมอก็ขอลาไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย